สวัสดีครับทุกคนอยู่ที่บ้านกรุงเทพนะครับอยู่ที่บ้านรังสิตนะมื้อนี้ฝนตกเมื่อคืนนี่ไปงานอยู่รามอินทรามามื้อแลงอยู่สมุทรปราการ นะครับที่นี่ สั่งแก๊บบ่มาครับช่วงนี้ฝนตก ตอนนี้นะครับ หิวข้าว สิทอดไข่ ก็มีแต่ไข่ผักกับบ่มีเครื่องปรุงกับบ่มีผงชูรสน้ำปลาบ่มีนะครับได้แกะเครื่องปรุงจากต้มจับอุบลมานะครับแล้วก็ น้ำมันบ่มีพี่น้องเบิ่ง <laughs> เอาน้ำมันจากหมูสามสั้นนะครับเจียวน้ำมันแล้วก็พอดีเลยเราก็เทไข่ลงไปไข่ก็ไม่มีผักไม่มีอะไรเลยนะครับ มันจะเป็นไข่เจียวให้บ่นี่ พี่น้อง
เป็น หอมอยู่เด้อ
ย่านมันบ่เป็นให้ โอ้เป็นอยู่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  เป็นอยู่นะครับ ไข่เจียวแบบไม่มีน้ำมันนะครับผม ที่แรกว่าสิขัวไข่เอา จริงมันจะเป็นไหม เดี๋ยวคอยดูนะครับทุกคน ที่จังคน อึดอยู่อึดกินเนาะ อหย่างกับบ่มีสมชื่อว่าบ้านแบบ บ้านใหม่อีหลีนะครับ บ้านใหม่บ่ทันได้มี งานบิ้วก็ยังไม่เข้าเลยนะครับเขาบอกว่าปลายเดือนต้นเดือนหน้าจะเข้า ก็ไม่รู้ยังไง
ไม่เราก็ยังไม่อยากซื้ออะไรเยอะเพราะว่าเขาจะมาบิ้วอยู่เออ
ก็บิ้วอยู่แล้ว ก็เลยบ่ทันได้ซื้ออหย่างใส่
มันก็ส่วนมากอะ
ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้บ่ค่อยได้เฮ็ดอหย่างกินอยู่แล้วเพราะเวลาแบบเลิกงานมากก็มีกับข้าวของแฟนคลับมากเลย กินกับข้าวของแฟนคลับนะครับแล้วก็ส่วนมากก็จะสั่งนะครับ แต่มื้อนี้คือสั่งบ่ได้
ต้องลดไฟหน่อยไหมอะ
สวยอยู่เลย ได้อยู่ครับ เราก็จะได้แบบไข่เจียวไร้มัน ได้อยู่ได้อยู่
เสียงฝน
รอว่าจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะฮะ โอ้ เป็นอยู่ หอม หอมแบบ ก๋วยจั๊บอุบลนะครับ ผงชูรสบ่มี แต่มัน กระทะมันเคลือบมาแบบไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับจริงๆ
กระทะดี เพิ่งได้ใช้กระทะ
เพิ่งได้ใช้นี่แหละ ตั้งแต่มาอยู่บ้านเราบ่ทันได้เฮ็ดหยังกินแบบเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ เราก็ส่วนมากมีแต่สั่งกินนะครับ น่าจะได้นะ โอ้โหนี่ไง มันก็ได้อยู่นี่
ไง
ออลดีมันย่ำปลากระป๋องครับมีแต่บักนาว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับผม อะไร ฮะ ฮะ อ๋ออีก30วิมาเดี๋ยวจะพาไปดูอาหาร
หมดแล้วนี่หมดแล้ว
เปิดประตูให้หน่อย เดี๋ยวจะพาไปดูแม่กินครับ มากินข้าวแล้วเขาหิว อรจวง ได้ผล
ได้ผลยอดเยี่ยมแบบสั้น
นี่ครับ
นางตัด